ปรอทนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ไอตัวตะเกียบๆนี่จะเป็นน้ำนะ พอไหว้ไหว้พระสวดมนต์สวด พระคาถามหาจักรพรรดิอะ แข็งตัวหมดเลย เคยเห็นไหมครับครับ นี่ สายมู นี่ เป็นแม่นางเปิดนะครับ เป็นเนื้อปลอดเลย สวยงามมาก เมื่อก่อนเนี่ย ที่ติดอยู่ ตาม ซอก ขาซอกแขน จะเป็นน้ำไหล เป็นน้ำเป็นหยดไหลครับ ไหลกิ้งรวมๆกัน คล้ายๆกับน้ำกลิ้งบนใบบอนนะนะ แต่ตอนนี้หายหมดเลย แข็งหมดเลย ตั้งแต่เริ่มสวดพระคาถาพระคาถาพระมหาจักรพรรดิมาเนี่ย อ่า มันเป็นความอัศจรรย์นะครับ อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ ว่าเออสิ่งที่เรา ไม่รู้ไม่เห็นก็ยังมีอยู่คือสิ่งลี้ลับ นี่คือ ปรอท เงินยวง และธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ นี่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  นี่ยังเป็นน้ำอยู่ เออ ที่เป็นน้ำอยู่ก็มีครับ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่เนี่ย เป็นน้ำอยู่ เป็นน้ำอยู่นี่นี่เริ่มกลับมาละลาย กลับมา นิ่มเหมือนเดิมแล้วครับ นี่นี่เออ สุดยอดเลย นึกว่าแข็งตัวไปหมดแล้ว อืม ติดมือไหม ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไหลรวมกันได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเขี่ยให้เป็น ก้อนเดียวกันเลย เอาอะไรเขี่ยดี ปรอทครับปรอท แร่ธาตุกายสิทธิ์ ตามความเชื่อ สายมูนะครับ ติดไม่ติดผมไม่รู้แหละ แต่ผมเชื่อของผมผมก็ เช่ามาซื้อมาเรียบร้อย นี่ สามารถรวมตัวกันได้นะครับ เป็นเป็นก้อนเดียวกันแล้วเห็นปะ นี่น เป็นก้อนเดียวกันแล้วนะ อือหือ